โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากกรอบหน้า มาถึงด้านบนตรงช่วงนี้ก็คือช่วงที่ได้ภาพมา แล้วก็อันนี้เป็นส่วนอีกช่วงหนึ่ง ที่ช่างเจี๊ยบขีดเส้นไว้แล้วเรียบร้อย ก็คืออยู่ใต้ผมหนาทั้งหมดแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เนี่ยค่ะ ขวัญจะอยู่ฝั่งนี้ ลูกค้าจะมีขวัญเอียงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็มีความ เนี่ยค่ะ ลึกถึงเท่านี้เลย ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เท่าที่ขีดไว้ทั้งหมด ฝั่งนี้จะลึกลงไปกว่าอีกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าจะมีผมบางอยู่ประมาณนี้เลย ช่างเจี๊ยบต้องเก็บ กลับมาถึงตรงนี้นะคะ เนี่ย มาต่อถึงช่วงหน้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยต้องเก็บตั้งแต่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่มองไม่เห็นจากภาพนะคะ โอเค อันนี้ก็ตามภาพนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือช่างเจี๊ยบข้างนี้ก็ตอนแรกคือลืมถ่ายทั้งหมดนะคะ ก่อนทำก็จะเป็นตีกรอบเส้นไว้เรียบร้อย แล้วก็ curve ด้านข้าง ข้างนี้สร้างเสร็จไปแล้ว แต่ยังไม่ละเอียดพอ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบเก็บรายละเอียดใหม่ แล้วก็อยากให้เห็นพื้นผิวด้านล่างค่ะ ตอนแรกจะเห็นความบางประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบลูกค้ายังมีผมนะคะ แต่บางแล้วก็เห็นหนังศีรษะเยอะ ข้างนี้มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ก็คือข้างนี้สักเสร็จแล้วเป็นงานลายเส้นนะคะ เสมือนผมจริงนะคะ ก็คือประมาณนี้เลย เห็นเส้นผมแบบนี้เลยนะคะ จะดูเหมือนมีผมหนาขึ้น ฝั่งนี้ก็คือเก็บ curve ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน curve ก็จะ ให้ดูชัดเจนอีกทีต้องปิดไฟทุกคน ช่างเจี๊ยบให้ดูว่า curve ด้านข้างช่างเจี๊ยบเก็บเป็นเหมือนผมสั้นแบบไถสั้นได้ แล้วก็มาประกบกับส่วนตรงนี้ที่เป็นความแบบมุมกรอบหน้าก็คือ ให้ทางไปในลายผมที่สวยงามนะคะ แล้วก็ดูด้านนี้ก็คือจะมีผมหนาเนาะทุกคน ถ้าเกิดมองจากฝั่งเนี้ย ผมก็จะหนาแล้วก็เห็นลายเส้นที่แบบสวยงามธรรมชาตินะคะ ประมาณนี้ เห็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย อันนี้ก็คือสักเสร็จไปฝั่งหนึ่ง ส่วนมาฝั่งนี้แบ่งขึ้นช่างเจี๊ยบทำทีละฝั่ง ข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็กรอบหน้าฝั่งนี้ช่างเจี๊ยบเก็บแหละ แต่ยังไม่ละเอียดพอ เดี๋ยวต้องมาเก็บใหม่เห็นไหมคะ ความเข้มยังไม่พอ ก็อยากให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างส่วนที่ยังไม่ทำและส่วนที่ทำแล้วก็จะเห็นแบบเนี่ยค่ะ ส่วนที่ทำแล้วก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน คือแบบเห็นสวยแล้วก็เหมือนมีผมจริงๆนะคะ หนาขึ้นมาคือชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ดูไม่แปลกตาด้วยนะคะ มองเข้าไปเสยด้านล่างก็ยังเห็นเป็นลายเส้นที่สวยงามนะคะ โอเค เนี่ยโอเค ช่างเจี๊ยบให้ดูก่อนและหลังทำเนาะ ก่อนและหลังทำจะเห็นประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ โอเค ด้านบนก็จะเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นงานสักไรผม แบบเนียน แสงตรงนี้คือแสงไฟนะคะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบบังมือให้ดู เนี่ยแสงไฟก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมพอมือไปโดนก็จะเห็นเลยว่าแสงไฟแบบทำให้มีความเงานะคะทำให้มีความเงาสะท้อน ถ้าหมดจากแสงไฟก็ทำให้สวยมากประมาณนี้เลย โอเค เนี่ยทุกคนดูนะคะ เนี่ยช่างเจี๊ยบก็แบบพยายามทำวันนี้หมดไปทั้งกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ตั้งแต่บ่าย สาม
4 ชั่วโมง
แค่4 ชั่วโมง เหมือนน้อยมากเลยนะ4 ชั่วโมงเนี่ยค่ะเขาจะเห็นเป็นไรผมอย่างนี้เลย อันนี้ขวัญลูกค้าอยู่ข้างขวาเลยนะ กลางศีรษะจะอยู่ตรงนี้ แต่ลูกค้าก็จะมีขวัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ขวัญจริงตามจริงแบบนี้เลยนะคะช่างเจี๊ยบก็ไล่ไปตามขวัญจริงเลย ทุกคนแล้วก็ด้านบนก็คือ สวยแบบนี้เลย เห็นแน่นสวยแบบนี้เลยนะคะ เห็นแสงไฟบ้างเหลือบๆบ้างก็เพราะว่าเป็นแสงไฟที่วิ่งอยู่ในร้านช่างเจี๊ยบนะคะ เนี่ยจริงๆต้องเห็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นสวยอย่างนี้ ให้ดูกันชัดๆนะคะ ช่างเจี๊ยบจะค่อยๆช้าๆให้ดูแล้วเนาะ ประมาณนี้ เห็นประมาณนี้นะคะ โอเค สวยมากค่ะ